ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก2 ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ นักกีฬาทั้งสองสโมสรด้วยครับ
matchday ที่ 31 ครับแพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี FC ครับ
ชุดการแข่งขันในการแข่งขันใน
ทำการแข่งขันที่สนามทุ่งโฮง
เกมนี้นะครับก็
ห้วยม้าสเตเดียมครับคิกออฟเวลา
สโมสรนะครับ ดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี
18.00 ครับ
FC นะครับก็จะมาในเสื้อสีฟ้านะครับกางเกงสีขาวและถุงเท้า
นักฟุตบอลลงสู่สนามเรียบร้อยครับ
สีฟ้านะครับแล้วก็ส่วน
ไปดู 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันเลยครับ แพร่ยูไนเต็ดครับมาในแผน 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูนี้เป็นหมายเลข 1 ครับศิริวัฒน์อิงแก้วครับ แผง back four ครับเลขซ้ายไปขวาครับหมายเลข 2 การนายถาวรศักดิ์ครับหมายเลข 4 ละพลวิทย์สุทธเสนครับหมายเลข 36 ชาติเวชสิงโตหมายเลข 17ผู้ตัดสินบอลวีเริ่มเกมครับ กาญจนบุรีได้เคลียร์บอลเริ่มเกมก่อน อู้จะเบิ้ลเร็วมาไม่ดีครับ อู้เราให้กันมาตรงนี้ดีครับกิตินันเติมขึ้นมาแบ็กซ้ายได้เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วไหลมาโอ้ริคาโดเปเรสแปรนิ่มๆเข้าไปเลยครับ โอ้ขึ้นนำไปเลยครับ1-0ครับจากริคาโดเปเรสครับโอ้ไป จ่ายพลาดกันง่ายครับแพร่ มาดูภาพช้าเลยครับเนี่ยครับบอลทางขวาของแพร่ครับชาติเวช ให้มาแล้ว เดชาโอ้จะไขว้เร็วไปแล้วกลายเป็นเสียบอลครับ บอลมาถึง เกิร์ดครับแล้วให้เร็วมาที่ กิตตินันครับดูครับโอ้โหตรงนี้มีพื้นที่เยอะมีเวลาเยอะเลยครับ เราเป็น ริคาโดเปเรสนะครับยิงเข้าไปครับ คือกองหลังของแพร่เนี่ยหลุดตำแหน่งกันไปหมดเลยครับ ดูครับกิตตินันเนี่ยมีพื้นที่มีเวลาเลือกเลยครับ ให้มาง่ายๆเลยครับ cut back มาให้กับริคาโดเปเรสยิงเข้าไปครับโอ้โหขึ้นนำไปครับ1-0ครับ แล้วเป็นแพร่เก็บได้ครับ เอลิเวโต early cross มาเอ้าแล้วเพดิคุดเกี่ยวได้แล้วจะลองยิงตรงนี้โอ้โหจังหวะยิงนี่มัน ยังไปติด บล็อกผู้เล่นของกาญจนบุรีนิดนึงแล้วครับ โอ้ทำให้ยัง จบนี่ได้ลุ้นประตูของแพร่ครับ บอลจากเอลิเวโต้ครับ เนี่ยแพทริกคูดครับ มันกำลังจะ ล็อกอีกหนึ่งทีนะครับแล้วโดนจิ้มไปก่อนครับลูกนี้ครับ เดชามูฮัมหมัดเกี่ยวได้ เดชาโอ้จิ้มต่อมาให้หลังสิมันตวัดเข้ามา cut back เรายิงตรงนี้นี่โอ้ได้ซัดเต็มข้อแล้วครับแต่ก็ยังเข้ามือของธีรพัฒน์ครับลูกยิงของเอลิเวโต้ครับ เอาละครับต้อง เนี่ยบุกกดดันเรื่อยๆครับเดี๋ยว การจบประตูแล้วก็วางบอลยาวมาให้กับเดชาโมฮัมหมัดครับ เหลียงลุยเข้าในมาเดชาเข้าขวาลองซัดตรงนี้โอ้โหบอลตกพื้นฉลับนิดนึงโอ้ยังปัดทิ้งออกไปได้โดย ชินพงศ์ครับ โอ้ตามสูตรเลยครับบอลตกพื้นนี่รับเข้ากลางมาเดชามูฮัมหมัดแทงตรงนี้มาเศรษฐวุฒิวงศายได้หลุดมา ใครถึงบอลก่อนครับล้มหน่อยผู้ตัดสินให้เป็นลูกจุดโทษเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ ดูครับจังหวะแทงของเดชามูฮัมหมัดครับ ตรงนี้นี่ไม่ล้ำหน้าครับเศรษฐวุฒิออกตัวทีหลังครับแล้ว โอ้โหเหมือนจะ เอลิเวโต้ครับ ยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ แพร่ยูไนเต็ดครับตีเสมอจากเอลิเวโตดาซินวาครับในนาทีที่ 68 ครับจากลูกจุดโทษครับ เอลิเวโตครับ เนี่ยจังหวะมองหลอกแล้วครับ โอ้เรายิงตรงตะข่ายไปเลยครับไม่ได้ห่างมือของชินภัทรเท่าไหร่ด้วยครับ ดูครับประตูของเอลิเวโตครับ ย่องแล้วเหมือนมองหลอกครับ ยิงไปไม่ห่างตัวเท่าไหร่ครับ ตีเสมอได้สำเร็จครับ1-1 ขวา
ขณะนี้นะครับขอประกาศรอบที่ระลึกนะครับ
โดนบังอยู่ 3 คนกันใน
ที่ระลึกนะครับ
ยังครองบอลอยู่ล้มไป
ทีมนะครับก็ของที่ระลึกนะครับก็
ยังได้ครับ โอ้โห เอาแล้วบอลมาเข้าทางวันนี้ลองซัดด้วยขวาโอ้โหยิง
ของที่ระลึกนะครับอยู่ที่ 3,200 บาทนะครับของนะครับขายบัตร
ข้ามคานออกไปครับ
เข้าชมการแข่งขันนะครับอยู่ที่ 12,250 บาท
โอ้น่าจะเป็นรังสิมันครับ วางหนุนกลับเข้ามา เอาบอลยังมาเข้าทางครับแล้วพลวิทย์เปิดเข้ามาอ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ยิงเข้าไปเลยครับลพลวิทย์สุทธเสนครับ โอ้โห
ดราก้อนปทุมวัน
วางบอลยาวมาครับ
กาญจนบุรีเอฟซีขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น หมายเลข 23 ออกส่งผู้เล่นหมายเลข
เนี่ยครับโอ้โหเป็น
26 ลงเล่นแทนครับ
ลพลวิทย์ครับ กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาครับโอ้โหเดี๋ยวต้องไปถามเจ้าตัวเลยครับว่าลูกนี้เนี่ย ตัดสินใจยิงหรือเปล่าครับโอ้โหแต่มันไม่รู้แล้วครับ มันตรงตะข่ายไปแล้วครับเป็นประตูไปแล้วครับดูครับลพลวิทย์ครับ โอ้โหเหมือนจะกระดกมาครับเราเรียบร้อยครับตรงตะข่ายเข้าไปเลยครับ ขึ้นนำมาแล้วครับ1-0ครับ2-1ครับเกิดครับ โอ้แล้วเขี่ยไม่ขาดครับดูคาร์โดแมนโดนยิงตรงนี้โอ้โหศิริวัฒน์วิงแก้วยังเป็น super save แล้วครับ โอ้คนยิงนี้น่าจะเป็นพิชิตชัยครับ ปัดไปได้ครับ ได้แต่มุมอีกครั้งหนึ่งครับ กาญจนบุรี อุจจนพิษโดนดึงครับ ฟรีคิกของแพร่ครับ โอ้โหดัตนี่เขี้ยวทีเดียวครับเปลี่ยนตัวจนถึงวินาทีสุดท้ายและแพร่เสร็จครับ เอาชนะเลยได้ครับผู้ตัดสินปานวินหมดเวลาการแข่งขัน แพร่เต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลานะครับ
ดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี FC ไป
สรุปผลการแข่งขันนะครับทีมแพร่ยูไนเต็ดเอาชนะทีม
2-1ครับ โค้ชดาร์ตครับ
ดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีเอฟซีด้วยสกอร์2-1 นะครับ
โอ้คว้า3แต้มได้สำเร็จแล้วครับโค้ชดาร์ตดูครับสะใจดีครับโค้ชดาร์ต
และหลังจากนี้ไปนะครับต่อจากนี้ไปนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับบริษัทแพร่ศิลาจำกัดบริษัทสามารถเทเลคอมจำกัดมหาชนบริษัทแม่กระทิงพาวเวอร์จำกัดบริษัท
ก้าวไม่ตามไปอ่ะ